ในเช้านี้ในการอันเป็นมงคล พวกเราได้รับเมตตาจาก พระอาจารย์ ได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาร่วมทำบุญนะคะ เพื่อให้การทำบุญของเรานั้นถึงพร้อม ได้กุศลอย่างเต็มกำลัง กุศลของเราในครั้งนี้จะถวายเป็นพระราชกุศล การใส่บาตร เพื่อให้ถูกต้อง ตามหลักนะคะ เพื่อดำรงไว้ ความถูกต้องในพระธรรมวินัย ทุกท่านถอดรองเท้านะคะ การใส่บาตรจะใส่เฉพาะข้าวสวยที่ปรุงสุกแล้วใส่ลงในบาตรนะคะ พอประมาณ เนื่องจากเรายังต้องรักษามาตรการการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนะคะตามหลักสากลหรือตามหลักของกระทรวงสาธารณสุขนั้น ทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดการประกอบพิธี การใส่บาตรและขอความกรุณารักษาระยะห่างค่ะ เมื่อภาพออกสู่สาธารณชนจะได้ดูแล้วงดงามนะคะ จะได้ไม่มีใครเพ่งโทษพวกเราได้ว่าเรา ละเลยหรือไม่ปฏิบัติตาม ขอความกรุณารักษาดูแลตัวเองนะคะ ขออนุโมทนาในบุญเบื้องต้นค่ะ
ใครมาบอกกับอาตมาเนี่ย รู้สึกสองสามวันเองเนาะ <laughs> อาตมาเพิ่งรู้นะ สองสามวัน นะเพิ่งทราบนะพวกเรา แล้วก็ดีใจนะ แล้วก็เลยทำกิจกรรม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่เก้าของเราเนาะ อาตมาเชื่อพระองค์นะทรง ทรงรู้นะทรงเห็น ที่ลูกหลานเราได้ได้ได้ทำ อืม อาตมา อ่า อ่า มีความรู้สึกอย่างนั้น แล้วก็สิ่งที่เราทำเนี่ย สามแดนโลกธาตุเนี่ยรู้หมดนะ นะ อาตมายืนยันเลย ได้รับการปฏิบัติมา นะ นะ